โอ้ยพอน้องมา อืมน้องไปยังแม่น้องไปยัง ค่อยๆค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินลูกโอ้เดี๋ยวนี้เดินเก่งมากเลยหนูอ่ะ หืม จะไปไหนอีกจะไปไหนจะไปไหน <laughs> จะไปไหน อาจจะกินต้นไผ่อาจจะกินต้นไผ่ <laughs> ต้นไผ่มีแต่ก้าน <laughs> มีการดึงมาเองด้วยนะ เก่งมากๆเลย ต้นไผ่มีแต่ก้านลูก <laughs> ตายหมดแล้ว <laughs> เกาะดึงไว้เองเลย <laughs> ยายมะลิก็อยากจะกินด้วยเล่น อ่ายายไฝแน่ ยายไฝนี่ เราเนี่ยร้ายนะเนี่ยยายไฝเนี่ยฮะ ร้ายนะเราอ่ะ เออ ทำพี่ก็สวยได้ไงเออ มาแม่ขอคืนพี่ก็สวยดึงไว้อีกดึงไว้อีก ร้ายนะเราอ่ะฮะ มือตบคนใหม่ของบ้านนะเนี่ยยายไฝเนี่ยอืม เออตบเก่งด้วยเราเนี่ย นี่ นี่มาขู่เขาทำไมเนี่ยอ่ะ ไอ้ขู่พี่ก็สวยทำไม พี่ก็สวยทำอะไรให้เออเดี๋ยวระวังเจอพี่ก็สวยตบกลับนะเดี๋ยวพี่จะเอาคืนอ่ะดึงกลับมา ดึงกลับดึงกลับอืม ดึงกลับอุ้ยแม่ช่วยนะคะ ดึงกลับนะลูก ไม่ต้องมาหวงไม่ต้องมาหวง แน่มีการเอามือดึงไว้หวงหวงต้องจับมั่ง อืมยายไฝเนี่ยร้ายนะเราอ่ะ ร้ายมากเลยนะ อ่า อ่ะข้าวสวยดึงไว้ลูกดึงไว้ ศึกชิง ต้นไผ่กันนะสองสาว นี่ก็จะจับไว้ ดึงไม่ได้ขอจับไว้ก็ยังดีดูมือเขา <laughs> มือเล็กๆของเขา เก่งมากนะยายไฝเนี่ยฮะ เก่งจริงๆสีเดียวกันด้วยนะเห็นไหม <laughs> สีเดียวกันนะคะ <laughs> ข้างหลังข้างหลังเหมือนรูปหัวใจนะ <laughs> แต่จะมีจุดสามจุดที่คอนี่นะคะนี่เห็นไหมจุดสามจุด แต่คล้ายๆรูปหัวใจข้างหลังของยายไฝ <laughs> เอฟ ซี ทักมาว่าเป็นรูปหัวใจหรือเปล่าเนี่ยค่ะเป็นแบบนี้ อีกฝั่งหนึ่งเป็นแบบนี้ บางครั้งก็เหมือนหัวใจนะคะเนี่ยสวยนะ ไม่ต้องขู่ไม่ต้องขู่ อืม ไม่ต้องขู่พี่ข้าวสวย เก่งเหลือเกิน ดูหน้าพี่ข้าวสวยก่อน นั่นก็มือตบเหมือนกัน พี่ข้าวสวยบอกเซ็ง <laughs> เซ็งคนหวงต้นไผ่ ดูมือจับอย่างนั้นนานมากเลย <laughs> ทุกคนเห็นไหม ดูเขาสิร้ายมากจริงไอ้ไฝเนี่ย เออ อ่า ขู่จับดึงไว้ อ่ะกิน อืม หวงหวงมาก เดี๋ยวแม่ไปซื้อให้ใหม่ อย่านะ อย่ามาจับของเรานะ ยายไฝบอก เราหวงมากเลยนะ ไม่ให้ข้าวสวยจับ ร้ายจริงๆ ร้ายมาก สายตาข้าวสวยที่ไม่พอใจ นี่คือสายตาข้าวสวยที่ไม่พอใจนะคะ จะเป็นแบบนี้นะ <laughs> ตาจะหลีลง ถ้าไม่พอใจตาจะหลีลงนะคะ อืม เข้าไปแล้วลูก น้องไปแล้ว น้องไปแล้วนะ น้องไปแล้วลูก กินได้ อ่ะ ไม่ให้นะคะ อ่ะ เอ๊ะ เอ็นดูข้าวสวย อืม กินได้แล้วใช่ไหมแม่ น้องไม่ว่าแล้วใช่ไหม ถ้าน้องไม่ว่าหนูจะกินนะแม่นะ อือ เก่งจังเลยค่ะลูก เก่งมากๆเลย เอามือเกี่ยวต้นไผ่ลงมากินนะคะ หนูกินได้นะคะลูก อืม น้องอนุญาตแล้วใช่ไหมแม่ ใช่ลูก น้องอนุญาตแล้วกินได้เลย น้องกำลังมากัดหลังแม่อยู่ตอนเนี้ย มากัดเสื้อแม่อยู่เนี่ย อืม มาดึงเสื้อแม่ แม่ตะแคงให้นะคะ อึ๊บ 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 ตะแคงให้นะคะ อึ๊บ อืม คนเก่งนะคะลูก ดูพุงสิเนี่ย เก่งมากๆเลยไปอีกแล้ว มาขู่เขาอีก ข้าวสวยก็หยุดหยุดอยู่ตรงนั้น <laughs> ข้าวสวยหยุดอยู่ตรงนั้น นี่ก็มาลุ้นบ้าง ส้มๆปะก๊วย มากันเต็มเลยมาลุ้นกัน โอ้ยหนูคาหยุดคาแค่นั้นเหรอลูกน้องไปแล้วลูกน้องไปแล้วกินได้ลูกกินได้ โอ้ยพอน้องมา อืมน้องไปยังแม่น้องไปยังน้องไปแล้วลูก น้องไปแล้วใช่ไหมแม่ถ้าน้องไปหนูกินนะคะ กินเลยค่ะลูกกินเลย น้องไปแล้วลูกโอ้ยน่าสงสาร น่าสงสารมากๆดูสายตามอง มองดูน้องก่อนค่อยกิน เก่งมากๆค่ะลูก แม่รักหนูนะคะ อันนี้เป็นการแสดงของเด็กๆนะคะ <laughs> การแสดงค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามพวกหนูนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย